ในตอนนี้นะครับข่าวคราวนักเรียนยกพวกตีกันครับเริ่มจะมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆ บางเหตุการณ์นะครับได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเลยก็มีนะครับเหตุผลหลักใหญ่ๆเขาอ้างกันว่า สถานศึกษาไม่ถูกกันนั่นเองครับ และเรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการยกพวกตีกันที่จังหวัดสมุทรปราการ นะครับทำให้ประชาชนอยู่แถวนั้นนะครับได้วิ่งหลบหนีกันอลหม่านเพื่อเอาตัวรอดกับพฤติกรรมอันป่าเถื่อนเหล่านี้ เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรแล้วใครจะได้รับผลกระทบบ้างไปติดตามชมเรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าปากซอยนครเขื่อนขันธ์สี่โดยกลุ่มแรกได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนซึ่งในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในซอยได้เห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าวจอดแล้วก็เกิดการท้าทายกันขึ้นครับจากนั้นก็ได้เปิดศึกกันกลางถนนเลย ทั้งสองฝ่ายต่างมีอาวุธครบมือจึงไม่มีใครเกรงกลัวใครเลย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารจึงได้รับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุทันทีแต่ก็ไม่พบกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ แต่เหตุการณ์นี้ไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงติดตามจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัววัยรุ่นกลุ่มนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
อ๋อมีเรื่องในเมื่อวานแล้ว
มีเรื่องจากที่อื่นมา
อืม
ข้อหาเบื้องต้นก็คือเอาทุกข้อหาเลยนะฮะก็คือ มั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปนะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง นะร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน ร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ ร่วมกันทะเลาะวิวาทโดยไม่มีเหตุอันควรก็ทุกข้อหา ดำเนินการหมดนะครับ
ทั้งสองกลุ่มเรียนกันอยู่ต่างสถาบันไม่ถูกกันเลยจึงต้องพกอาวุธไว้ป้องกันตัวตลอดเวลาเพื่อป้องกันตัวไว้ซึ่งกลุ่มนักเรียนต่างสถาบันทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายที่สำคัญเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายจะต้องเข้ามารับผิดชอบด้วยนะครับ
วันอาทิตย์เราเรียกอาจารย์ฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองฝั่ง นะส่วนใหญ่คือฝั่งหนึ่งเยอะอีกฝั่งหนึ่งน้อยนะฮะ เรียกมา เรียกอาจารย์มาเรียกเจ้าที่ฝ่ายทหารมา มาอบรมให้เขารับรู้รับทราบว่าตอนนี้บ้านเมืองเนี่ย พระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบ ทับสองห้าห้าเก้า เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาท ประเด็นหลักก็คือจะมุ่งเน้นให้บิดามารดาผู้ปกครองเนี่ย มารับผิดชอบเด็กของตนด้วย นะก็คือว่าถ้ามีเหตุทำนองนี้เกิดขึ้นเนี่ย บิดามารดาจะต้องโดนดำเนินการด้วย นะฮะในในขั้นตอนของพระประแดงเนี่ยเราดำเนินการแล้ว ก็เรียกผู้ปกครองมารับรู้รับทราบ แล้วก็ จัดให้มีการทำทันบน มีการเรียกเงินประกันทันบนคนละห้าพัน นะ ถ้าเกิดว่าเด็กกลุ่มนี้ไปก่อเหตุอีกเนี่ย ขั้นขั้นตอนแรกคือโดนยึดเงินแน่ แล้วถ้าเกิดทางเราพิสูจน์ทราบได้ว่าบิดามารดาหรือผู้ปกครองเนี่ยมีส่วนยุยงส่งเสริม ปล่อยปละละเลยเนี่ย ก็จะโดนอีกโดนโดนหนักกว่าโดนยึดเงินอีก นะฮะก็คือจะต้องรับผิดชอบด้วย ถ้าเด็กทำผิดผู้ปกครองโดนด้วย นะฮะ
เรื่องนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของนักเรียนนักเลงได้เป็นอย่างดีนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นมานานนับปีในสังคมไทย น่าจะได้รับการแก้ไขที่ดีขึ้นสักที และเราก็หวังว่าจะได้เห็นพฤติกรรมความรุนแรงนี้หมดไปจากสังคมไทยในเร็ววันนี้ กฎหมายข้อนี้จะจัดการกับปัญหานี้ให้ลดลงหรือหมดไปได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บังคับใช้กฎหมายที่จะต้องจริงจังกับเรื่องนี้สักทีครับ
สำหรับเรื่องที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับกราบพยายามพันให้ทางรุ่นพี่แล้วก็ศิษย์เก่านะครับที่ กระทำความผิดอยู่เกี่ยวกับกฎหมายนี้นะครับตอนนี้มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยุยงส่งเสริมที่ บังคับไปให้คนอื่นกระทำความผิดเช่นใช้เด็กไปทะเลาะกันรบกัน แต่ถ้ามีขั้นต้นก็ โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนสามเดือนนะครับปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นก็มีโทษนะครับตั้งแต่จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทถ้ามีการกรณีนั้นเป็นการถึงแก่ความตายนะครับ ก็ต้องโทษจำคุกหนึ่งปีครับผม แล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาทเพราะฉะนั้นผู้ที่ยุยงส่งเสริมนะครับซึ่งจากการตรวจสอบจากการสืบสวนแล้ว คดีทุกคดีที่เกิดขึ้นในสมุทรปราการนั้นส่วนมากจะเป็นรุ่นพี่กับศิษย์เก่าที่ถูกไล่ออกไปแล้วเป็นคนยุยงส่งเสริมครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ คนที่ได้รับความเดือดร้อนในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้กระทำนั่นก็คือพ่อแม่และผู้ปกครองที่อุตส่าห์ส่งเสียให้เรียนเพื่ออนาคต แต่กลับต้องมาเห็นลูกของตัวเองหมดอนาคต เพราะเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้ครับ